โอเคครับผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยกันครับวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะครับAonglyTVนะครับในตอนนี้ผมก็ได้ทำการจับกีก้ามาแล้วทั้งสองตัวเลยตัวนี้ก็เป็นตัวสีเขียวดูหน้าตาดิมันกระพริบตาได้ด้วยนะภาคนี้โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยว่ะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลเวล90นะฮะผมบังเอิญเป็นคู่กันพอดีนะครับโอ้โหโคตรดีนะครับ จัดมาเลยเดี๋ยวค่อยไปผสมที่หลังเว้ยนี่อัพเลเวลมานะครับเห็นอัพเลเวลเยอะอย่างนี้นะครับผมลากมังกรมานะครับผมแล้วก็ให้มันกัดนะครับ โอ้นี่เป็นวิธีการฟาร์มเวลให้กับเก้ากีก้าแบบโคตรดีเลยนะครับผม แหมยิ่งเวลเยอะยิ่งโหดนะครับ ไปเดี๋ยวไปล่อมังกรกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมเราจะล่อมังกรมาก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยขโมยไข่มันโอ้ยโอ้ยดิ่งไม่ทันดิ่งไม่ทันดิ่งไม่ทัน หลบก่อนหลบก่อน มันดิ่งช้าเกินไอ้กิฟฟินภาคนี้นะครับเกือบตายหาแล้วไม่นานนะครับผมโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเอ้ยจะไปจอดทำไมเนาะ เฮ้ยออกไปเร็ว ลากแพ้กีก้าเล่นงานเลย นี่โดนกีก้ากัด <laughs> โดนกีก้ากัด โดนกีก้ากัดไปน้อง กัดมาเลยลูกกัดมาเลย ไอ้มังกรตัวนี้มัน อ๋อ ลืมดูเลยนะลืมดูเพศเลยนะครับโอเคเราจะล่อมาสังหารอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะครับคุณผู้ชม ก็เป็นการ ทำลายนะครับทำลายเจ้าไวเวิร์นนะครับแล้วค่อยไปขโมยไข่มันมาเนาะจะได้แบบขโมยไข่แบบง่ายๆนะครับ ป่ะ let's go โอ้ยลืมบอกไอ้ location เลยว่ะ location ไอ้รังมังกรเนี่ยนะครับ แต่เดี๋ยวล่อก่อนขอล่อมันก่อนขอล่อมันก่อน ตรงนี้เราโคตรเยอะเลยนะครับ บินหนีเร็วกิฟฟินเดี๋ยวโดนเผาตายหา เดี๋ยวโดนเผาตายหาพวกนี้มันบินเร็วจัดเลยนะ ดูดิโคตรเร็วนะครับ บินหนีแทบจะไม่ทันเนี่ยต้องดิ่งนะต้องดิ่ง เอ้ยช่วยผมด้วยกีก้าได้โปรด จัดการมันกีก้า มันมาหาผมแล้วน่ะ ดีที่เปลี่ยนเป้าหมายไปแล้วนะครับคุณผู้ชม เรียบร้อย เรียบร้อยมึงเรียบร้อยนะครับ แต่ดูก่อนว่าตัวไหนมันเป็นตัวเมีย อ๋อดูไม่ทันดูไม่ทันเฮ้ยไวเวิร์นตัวนี้ male หรือเปล่า male หรือ female วะ ถ้า female เราจะไม่สังหารนะเราจะเอานมอ้าวเรียบร้อยตายหาหมด <laughs> ตายหาหมดเลย <laughs> โดนยีกัดตายหมดเลยนะครับถ้าตัวไหนเราจะเอานมก็ปรับ passive ไว้เนาะให้มันตีฟรีแล้วก็ยิงยาสลบไปนะครับ แล้วก็ขโมยนมมันมาเอ้ยตัวนี้เวลอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยโดนกัดโดนกัดหลบหลีกกันหลบหลีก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 โอ้ยโอ้โหโดนมันช็อตทีนึงว่าเกือบเดี้ยงนะครับ เดี๋ยวขอปรับ passive ไว้ก่อนนะครับผมขอปรับ passive ไว้ก่อน passive ไว้ก่อนดูก่อนดูก่อนตัวนี้ female หรือเปล่า Lightning Wyvern เอา female จริงด้วยเว้ยนะครับโอ้โหเดาก็ถูกรอมันนิ่งรอมันนิ่งเอามันนิ่งแล้วนะครับคุณผู้ชม มางั้นคราวนี้ก็ไปยัดยาสลบใส่ตัวมันกันนะครับ นี่ไง นะครับผมขอขโมยเนี่ยนะนมอ่ะ ขอนมเนี่ยนะกีก้าอย่าเพิ่งขยับลูก อดทนไว้ อดทนไว้พ่อกำลัง ยัดยาสลบเข้าไปในตัวมัน นี่เลยนะครับผม มันกัดกีก้าผมฮะผมก็ยิงยาสลบใส่นี่กัดกีก้าผมก็ยิงยาสลบใส่ จังหวะนี้แหละระวังยิงโดนลูกน้องตัวเองด้วยนะครับ ภาคนี้มันยิงโดนตัว สัตว์ในบ้านเราได้ด้วยนะครับผม เอ้ยทำไมไม่สลบสักทีวะ เก่งจังวะ เอาเรียบร้อยกับผมสลบครับ หลับในฮะ โอเคเนี่ยถ้าเป็นตัว female นะฮะคุณผู้ชมมันจะขึ้นชื่อว่าตัว F นะฮะผมวิสนะครับแล้วก็ตัว F นะฮะเขียนว่า female อย่างนี้นะครับผมถ้าเป็นผู้ก็จะเป็นตัว M นะครับ ทีนี้ก็ เผด็จศึกนะฮะผมจัดการไปเลย ตอนนี้ก็เอานมไปไว้นะฮะผมในตัวสัตว์เราเนาะ มันจะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ รู้สึกว่าไอ้นมเนี่ยมันจะ เอาไว้ในตู้เย็นไม่ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเราต้องไปขโมยไข่และดูทรงนะครับ ขโมยไข่แล้วก็เอาไปฟักนะครับแล้วก็ป้อนนมนะครับผมแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้าใครทำบ้านเนี่ยใกล้ๆไอ้รังไวเวิร์นเนี่ยนะครับก็จะดีหน่อยนะครับผมมันดีตรงที่แบบ มันเห็นกูแล้วนะครับ มันดีตรงที่แบบเราจะฟักตรงไหนก็ได้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็หานมได้ไวนะครับมาเลี้ยง ถ้าหานมไม่ทันเดี๋ยวมังกรตายก่อนนะครับ มาเร็วมาเร็ว ยังมีอีกไหมวะเนี่ย โอเคน่าจะไม่มีละ ตอนนี้ก็จัดการไปเลยนะครับผมให้กิก้าเราจัดการไปปรับโนทัลไปเลยนะครับได้นมมาละ เล่นงานไปน้อง โอเคปล่อยกิก้าเราจัดการไปครับเรียบร้อยกัด2ทีตายไปเลย ก็โหดผมอัพแค่ damage นะครับคุณผู้ชม ไปคราวนี้ไปขโมยไข่กัน รู้สึกจะมีไข่ฟองหนึ่งครับอยู่ตรงนี้ ลืมบอก location นี่ไงอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ไป เอา มีสะดุดมีสะดุด นี่โอ้ยเก็บไข่มาเลยนะครับผมโอ้เรียบร้อยครับเวลที่15หรือเปล่าใช่ไหมวะ ดูไม่ทันเมื่อกี้นี่หนีก่อนหนีก่อน เดี๋ยวโดนช็อตตายหา โอเคเดี๋ยวโดนช็อตตายหาก่อนนะครับ ไป ทีนี้ก็เอาไข่มังกรตัวนี้ครับผมไปฟักก่อนเนาะ แล้วค่อยเอามังกรตัวนี้ไปขโมยไข่ต่อนะครับคุณผู้ชม ที่ผมมาขโมยรังไวเวิร์นเนี่ยนะครับเพราะว่าผมอยากเอาไวเวิร์นไปตีบอสลองดูนะ ไอ้ map นี้ผมอยากลองดูว่าไวเวิร์นมันจะเอาไปตีบอสได้ไหมนะครับคุณผู้ชมเห็นเขาเอาพวกแรดพวกทีเล็กไปเนาะ ไม่มีใครเอาไวเวิร์นไปเลยนะครับ ผมคิดว่าจะมาลองสักหน่อยนะครับผม ไปทีนี้กลับบ้านกันดีกว่าได้ไข่มาแล้ว เดี๋ยวไปฟักเอาไวเบิร์นตัวเลเวลที่15มาก่อนนะครับเพราะว่าไวเบิร์นเนี่ยมันบินเร็วมากนะครับคุณผู้ชมบินหนีพวกเดียวกันได้นะครับ แล้วก็มัน stamina เยอะนะครับดีกว่ากิฟฟินแน่นอนนะครับผมเลือดเยอะด้วย มันทนกว่านะครับผมว่างั้นนะครับ แล้วก็เอามาขโมยไข่นะครับผม ขโมยไข่ wyvern ปะกลับบ้านก่อนไปฟักไข่ก่อนนะครับ โอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำที่ฟักไข่เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับคุณผู้ชมนี่เลยต้องใช้แอร์ถึง 11 ตัวเลยนะครับผมในการฟักไข่ wyvern นะครับคุณผู้ชมโอ้โหทิ้งไข่ไปเลยกด drop ไปเลยนะครับ ทีนี้ ก็ทำการฟักไปนะครับ ให้ไอ้หลอดสีฟ้านะครับผมมันลดลงเรื่อยๆนะครับ นี่ อันนี้ก็แสดงว่าได้แล้วนะครับผมมันต้องรอแบบโคตรนานเลยนะครับ ก็ไม่ได้ปรับคูณมานะครับ ก็ต้องรอไปประมาณ 33 นาทีเลยนะครับผมมันถึงจะฟักออกมานะครับ ไข่ wyvern ตัวนี้เวลเท่าไหร่วะเนี่ยนะครับ เวล25นะครับผม ก็เนื้อเวล105นะครับแหม ที่ไหนได้ดูข้างล่างนะครับ โอเค ทีนี้ก็รอจนหลอดสีฟ้ามันหมดนะครับผมแล้วค่อยป้อนนมเนาะแล้วก็รอเขาโตนะครับ นี่ก็รอไปเลยครับโคตรนานจะบอกให้ 32 นาทีละ นะครับ ออกไปปรับเลยดีไหมออกไปปรับเลยดีไหม <laughs> เดี๋ยวถ้าเป็นโหมดออนไลน์จะรอเท่านี้เลยนะครับคุณผู้ชมจะรอเท่านี้เลยนะครับ ก็ผมไม่ได้ปรับอะไรมาเยอะนะครับผมปรับแค่ stamina นะครับผมนี่โอเค เอาให้ใกล้เคียงกับไอ ออนไลน์ที่สุดนะครับผมเล่นครั้งนี้ <laughs> โคตรลำบากนะครับ เล่นแบบเนี้ย รอไปครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ7 วิ 6 วิ 5 วิโอ้โหรู้สึกว่านมเนี่ยจะบูดก่อนแล้วนะครับผมหลังจากที่รอมาเนาะก็ตอนกลางคืนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเย็นเกินไปนะครับผมมันก็เลยไม่ฟักนะครับ โอ้โหออกมาแล้วครับผมตอนนี้ wyvern ของผมนะครับ เดี๋ยวปรับให้มันปรับไอ เดินมาใกล้ๆหน่อยlow bird นะครับ ปรับให้มันเดินมาใกล้ๆหน่อยนะครับ มันจะได้เดินตามนะครับ เนี่ยนมจะหมดบูดก่อนแล้วเนี่ยนะครับ น่าจะเอามาฟักไว้แล้วก็ไปหานมมานะครับผมโอ้โหนะครับ ลืมไปเลยนะครับผม เฮ้ยนี่เราสามารถใช้กุญแจนะ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของเขาได้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะรอไปอีกนานเลยนะครับผมวันนี้ น่าจะเป็นวันเลยแหละนะครับผู้ชมเป็นวัน2วันเลยนะ โอ้โหอีก1 ชั่วโมงจะทำ taming นะครับ เอ้ยนะครับ ก็เลี้ยงนมไปเลยนะครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ เดี๋ยวต้องไปหานมมาเพิ่มนะครับ ขึ้นทีละโอ้โห 0.0.1 เลยนะครับคุณ โอ้โห ขึ้นโคตรน้อยนะครับ รู้เลยนะครับผมโคตรใช้ชีวิตลำบากนะครับผมผู้เล่นโหมดออนไลน์ผมจะบอกให้นะครับ คิดว่าน่าจะใช้ชีวิตแบบโคตรลำบากนะครับผม แต่ว่าถ้าในโหมดออฟไลน์เนี่ยเราต้อง on เกมไว้นะครับผมถ้าในโหมดออนไลน์เนี่ยเราไม่ต้อง on ก็ได้นะครับ ถ้าเซิร์ฟมันเปิดอยู่มันก็นับเวลาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม มันก็จะไวไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าในออฟไลน์เนี่ยรู้สึกว่าเราต้องนอนข้ามวันเลยนะ งั้นผมลองนอนแล้วกัน ลองเข้าไปนอนข้างในเลย เมื่อกี้นี้0 จุดเท่าไหร่ 0.8 ใช่ไหม fast travel ยังไงวะเนี่ยนะครับ อ๋อหิวอยู่เหรอ hungry นะครับจริงด้วยหิวอยู่นะครับผมเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับ กินก่อนกินก่อนกินก่อนนอนกินก่อนนอน นี่นอนเลยทีนี้นะครับผม ปิดประตูด้วย ก็ทำการนอนไป อ้าวหิวน้ำเหรอ หิวหลายอย่างจังวะเนี่ยกินเข้าไปน้ำ นอนทีนี้โอเค ข้ามไปแล้วฮะ ไอ้มังกรเป็นไงบ้างโตขึ้นเท่าไหร่ โอ้โตขึ้น 9.6 เลยนะครับคุณผู้ชมแสดงว่าเราสามารถทำการนอนแล้วก็ทำให้มันโตขึ้นเร็วได้เรื่อยๆนะฮะผมในโหมดออฟไลน์เนาะเฮ้ยวิธีนี้ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยนะครับผม นมเหลือเท่าไหร่เนี่ยโอ้นมยังอยู่นะครับนมยังอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวนอนรอบนึงแล้วค่อยไปหานมเขากันนะครับผมหานมแล้วก็มาป้อนให้เรื่อยๆเนาะ ผมกด stop ไปแล้วใช่ไหมเนี่ยนะครับนอนต่อได้ไหมนอนต่อไม่ได้หิวอีกแล้ว คราวนี้หิวอะไรหิวทั้งสองเลยอ่ะกินเข้าไป เราไม่ต้อง ฆ่าตัวตายก็ได้มั้งนะฮะผม ในภาคนี้ ก็นอนได้ใช่ไหมขอร้อง อ๋อจะนอนได้ในอีก11นาทีนะครับผมรู้สึกว่าเราต้องทำการฆ่าตัวตายนะครับผม แต่ไม่ทำนะครับไม่ทำดีกว่านี่ รอไปฮะรอไป11นาทีครับ แล้วว่าเราสามารถตอนนอนเตียงอื่นได้ไหมนอนเตียงอื่นก็ไม่ได้ นะครับผม เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับภาคเก่าเลยนะครับผมใช้วิธีนี้ได้นะฮะ ก็ทำการเลี้ยงไปนะครับผมโอ้หน้าตาน่ากลัวมากมังกรพิษนะครับ หน้าตามันจะเป็นเหมือนงูนะฮะผม มีแผลแม่เบี้ยด้วยนะครับ นี่ดูเสียงโอ้ยอันตรายนะครับผมพ่นพิษได้ตัวนี้เฮ้ย นะครับเดี๋ยวจะไปบินล่อมังกรกันนะครับผมใช้ตัวนี้แหละ คือไอ้รังไวเวิร์นใน map Ragnarok เนี่ยนะครับมันไม่ได้ตั้งอยู่ในโพรงอย่างเดียวนะครับผมมันมีอยู่ข้างล่างด้วยนะครับคุณผู้ชม มันมีไข่อยู่ข้างล่างด้วยนะครับ เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในโพรงอย่างเดียวนะครับโอ้โหงั้นก็เก็บมาเลยสิครับโอ้โหเลเวล15เฮ้อ เอามากินเล่นเลยได้ไหม โอ้นะครับผมไข่มังกรไฟตัวนี้เวล15นะครับไม่เอา โอ้โหน้อยกว่าเมื่อกี้นี่อีกนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้โอ้ยมังกรสายฟ้าฮะ เวลเท่าไหร่วะเนี่ยเวล60โอ้ยผมขอโทษพี่โอ้ยผมขอโทษพี่รีบดิ่งเลยนะครับคุณผู้ชม ไป เดี๋ยวล่อไปหาเจ้ากีก้านะครับผมแล้วก็ทำการยิงให้เขาสลบกันถ้าเป็นตัวเมียนะ เราจะขโมยนมเขานะครับ นี่มาแล้ว บินมาโคตรเร็วนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าตัวใดเป็นตัวเมียนะครับ ถ้าเวลเยอะก็ให้รีบจัดการเลยไม่งั้นกีก้าตายก่อนแน่ๆนะครับ มาแล้วกีก้าของกินมาละ ของกินพวกนายมาละ ปาปัสสีไปก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวไหนเป็นตัวเมีย <laughs> เสียงหลง ตัวนี้พอยซันเนี่ยเป็นตัวผู้นะครับรีบสังหารมาเลยนะครับ ไอ้พอยซันตัวนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวยิงโดนกีก้าอุ้ยยิงโดนกีก้าไงเป็นไงโดนเต็มๆนะครับ เรียบร้อยพอยซันไวเวิร์นไอ้ตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวผู้เหมือนกันโอ้โหนะครับก็นึกว่าเอาตัวเมียมาด้วยนะครับ โอ้นี่ไง เรียบร้อยฮะ เลือกกีก้าเท่าไหร่ 14,000 17,000 โอเคยังได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปหาลากตัวเมียมานะครับผมแล้วก็ เฮ้ยรู้สึกว่าข้างล่างจะมีไข่นะ2ฟองแต่ไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนดีนะครับ อ้าวและมีไวเวิร์นเฝ้าอยู่ โอ้ยมันเพิ่งเกิดนะครับมันเพิ่งเกิด เดี๋ยวล่อไปเลยดีกว่านะครับอยากได้ไวเวิร์นตัวเมียมากกว่าตอนนี้เพราะว่าต้องการนมมากเลยนะครับ ตรงนี้มีไหมเนี่ยมังกรไวเวิร์นตัวเมียนะฮะ ทำไมขึ้นมาเลยเนี่ยบินขึ้นมาเร็ว ล่อนมาเลยครับล่อนมาเลย ขอไวเวิร์นตัวเมียนะ <laughs> จะยิงเอานมซะหน่อยนะครับ มาแล้วตัวไหนตัวเมียเอ่ย ตัวไหนตัวเมียบ้างหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดบินวนเดี๋ยวนี้นี่ไงรอดักยิงมาตรงนี้ก็ได้วะ เอาเฮ้ยไม่โดน เฮ้ยโคตรหลบหลีกไอ้นี่ นี่ไงโดนไม่หยุดไว้ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมโคตรบ้า ไม่หยุดเลย ยิงไม่โดนเลยนะครับ เรียบร้อยครับ กลัวจะสลบฮะ โอ้โหทำเอาเวียนหัวกันเลยทีเดียวเชียว เป็นตัวเมียฮะเวล155โคตรเยอะ จากการสังหารทิ้งไปนะครับ เฮ้ยเหมือนเวลาผ่านไปนะครับผม taming หมดครับเวลา taming รู้เหมือนว่าเขาอยากจะกินนมแล้วนะครับตอนนี้ โอเคเอายังไงดีอะป้อนนมไปเลยได้ไหมกด consume เหรอ เอา เหมือนเดิมเลยนะครับทำไงดี เราจะป้อนนมยังไงดีเอาไว้ฝั่งนี้หรือเปล่าแล้วก็แตะหน้าจออ๋อ <laughs> อย่างนี้นี่เองนะครับผมในการทำ imprint นะครับภาคนี้ ก็ใส่ไว้ในช่องนี้นะฮะผมแล้วก็กดแตะตรงกลางที่หน้าจอนะตรงใกล้ๆเขาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็รออีก1ชั่วโมงนะแต่ผมคิดว่าน่าจะโตก่อนแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ เป็นไงนะครับ ทำ imprint 50% น่ะเป็นไงเฮ้ยดูความโหดเพิ่มขึ้นมาไหมเนี่ย โหน่าจะเพิ่มแหละผมคิดว่านะครับทำ imprint ขนาดนี้นะเฮ้ยน้องเดี๋ยวดูไข่มังกรสายฟ้าของเรานั้น อีก9นาทีนะครับผมไข่มังกรสายฟ้าผมก็จะฟักออกมาเป็นตัวแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมาดูสีไอ้มังกรสายฟ้าของผมดิจะได้สีอะไรวะนะครับอีก5วินะครับผมเดี๋ยวขอป้อนนมเจ้าดีก่อนเอาไปจัก3ป่องนะครับ โอ้มาแล้วฟักออกมาแล้วนะครับผมเลเวล60เย้ ใส่นมเข้าไป แล้วก็ปรับให้เขาตามมาใกล้ๆหน่อยนะครับเอ้ยปรับตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับเป็น low worth นะครับผม โอเคเอามาเลี้ยงตรงนี้ดีกว่าไอ้มังกรตัวนี้มาเร็วมาเร็วเร็ว เอ้ยอีกตัวหนึ่งมันจะโตแล้วเนี่ยนะครับ แม่ รอยนี้โตก็เป็นอีก2ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไข่เจ้าไอซ์ไวเวิร์นกันหน่อยนะ ว่ามันเกิดแถวไหนได้บ้างนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเผื่อคนที่อยากได้มังกรไอซ์ไวเวิร์นมาขี่เล่นนะครับผม
โอเคตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยนะครับจุดที่ไข่ไอซ์ไวเวิร์นเกิดนะฮะผมมันก็เป็นตรงนี้นี่แหละมันก็มีมังกรไอซ์ไวเวิร์นมาเฝ้าตรงนี้ด้วยนะครับผมแนะนำให้เอากีก้ามาเลยเนาะมันก็ใกล้ๆกับจุดที่ผมมาล่ามังกรแถวนี้แหละนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็ให้มาหาเอาเลยนะครับป่ะ let's go เดี๋ยวไปดูกันข้างในนะครับผม นี่รู้สึกว่าจะมีมังกรเฝ้าอยู่2ตัวนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้นมไอซ์ไวเวิร์นในการเลี้ยงลูกเขาหรือเปล่านะครับนั่น มีอยู่3ตัวนะครับโอ้4ตัวเลยนะครับผมทำไงดีละทีนี้นะครับ ตรงนี้มันหนาวมากเลยนะครับ ผมต้องกินไอ้นี่ เยอะๆงั้นก็ล่อมาทีละตัวแล้วกันเนาะ อ๋อตัวนี้เป็นตัวผู้ไวเวิร์นนะครับโอ้โห เอาตัวไหนดีละทีนี้มันยิงมันมาพร้อมกันแน่เลยผมคิดว่านะครับตัวนี้อ่ะตัวนี้ก็ตัวผู้ไวเวิร์นนะครับแล้วก็มีหมาป่าอยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหอันตรายจริง งั้นก็ จัดการไปก่อน นี่จัดการตัวน้อยไปก่อนนะครับ ไอ้นี่ยังไม่เฮ้ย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  หมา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  หมาหมาหมา โอเค มันน่าจะเบี่ยงไปที่อื่นแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอจัดการหมาก่อน โดน นี่ไงให้กีก้าแทงไป โอ้พ่นออกมาเป็นน้ำแข็งนะครับ ไหนมีตัวไหนอีกวะเนี่ย ขอเป็นตัวเมียได้ไหม ขอดูหน่อยอ๋อในตัวไม่มีอะไรเลยนะครับ ถ้าตัวมีเราต้องยิงยาสลบเอาไงนะครับผม เรียบร้อย ตรงนี้อ่ะ โอ้ยขี้ลุมไอ้พวกนี้ขี้ลุม โอ้ยขี้ลุมยังวะ กัดรัวๆเลยถ้าลุมอย่างนี้กัดรัวๆเลย เรียบร้อยมุดตีมุดตีโอ้โหได้แต่เนื้อน่อง ไม่ให้เนื้อธรรมดาเลยหรือไงไอ้พวกนี้ อ๋อเจอแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ข้างบนนี้นะครับ นี่เราเดินมาจากตรงนู้นนะครับผม ก็มาเอาไข่ตรงนี้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย อะไรวะเนี่ยนะครับ โอเคผมมีเตียงอยู่นะ ก็ให้ทำเตียงไว้เลยนะครับผมตรงนี้ เซ็งเลยทีนี้ เดี๋ยววิ่งไปเอาของก่อนเดี๋ยวตายหนาวเดี๋ยวตายหนาวนะครับคุณผู้ชม ไปวิ่งเข้าไปเอาเลย วิ่ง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 นะครับ วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปนะครับ มันมีไอ้พวก Ice Wyvern มาเฝ้าโคตรเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวไปเก็บของก่อนนะครับ แนะนำให้เอากีก้ามาด้วยเอาชิบหายแล้ว ปรับให้กีก้ามัน attack ก่อนนะครับ เหมือนจะมีตัวมายุ่งนะครับ โดนกัดไปดิ กัดมันน้องกัดมัน โอ้โห กูจะวนนั่นแหละ อ้ายแล้วกระดูกหักไง ต้องไปเอาของก่อน ของของผม ฮึบกินทันไหมเนี่ย กิน โอ้โห กินทันเฉยเลย ก็เรียกว่าจะหนาวตายหาซะแล้วนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวขึ้นไปเอาไข่ นี่ ไข่ Ice Wyvern โอ้ ไข่ Ice Wyvern ของผม เวลที่10โถเอ้ย นะครับ เดี๋ยวมองดูรอบๆมีอีกไหม อ้าวชิบหายแล้วกู มีตัวมาเกิด โอ้ ช่วยด้วย โอ้ ช่วยด้วย โอ้ ดีนะที่มันแบบเป่าทีเดียวไม่ตายนะครับ มันเป่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ดีดีดี กีก้าช่วยพี่ด้วยน้อง มาคราวนี้หนีกันดีกว่านะครับ นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ จุดเกิดไข่มังกร Ice Wyvern ไปละ ไม่อยู่ด้วยแล้ว โอ้โหเล่นเป็นหาอะไรเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ไข่มังกรเลเวล180ต้องเป็นของผมไข่มังกรเลเวล80 180 180 180ไอ้น้อง ฮ่าฮ่าฮ่าอย่ามาปั่นป่วนพี่จะเก็บไข่มังกรเลเวล180กลับบ้านดีกว่าเว้ย ได้ของโคตรเยอะ โอ้ยหนักเลยกูทำไงดีละทีนี้ ชิบหายเอ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้โหจะทิ้งอะไรดีวะทิ้งไข่ฟองที่มันเวลน้อยๆไหมไอไข่ฟองเนี้ย ปั่นเกินครับกดกินเลย <laughs> กินไข่มังกร แข่มังกรตัวหน้าตัวตาเลยนะครับ โอ้ไปแล้วนะครับ โอเคตอนนี้ก็ได้ทำการฟักไข่ Ice Wyvern เป็นที่เรียบร้อยนะนี่เลยเวล20อันนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันเย็นเกินไปเพราะว่ามันกำลังจะค่ำนะผมคิดว่านะครับเราต้องฟักตอนกลางแจ้งนะครับผมแล้วก็นี่นะครับ Poison Wyvern เวล180นะแถมไม่ได้ได้แค่ตัวเดียวนะคุณผู้ชมผมก็จัดมาเลยนี่ตรงนี้นะครับนี่มังกรไฟนะครับผมเรียว190ครับโอ้โหผมแนะนำให้อยู่ตรงนั้นนานๆเลยนะครับเพราะว่าไอ้พวกเวลเยอะๆเนี่ยมันจะมาเกิดนะ แล้วก็เวล25นะครับอันนี้ก็เวล50นะครับผมแล้วก็ไข่พิษนะครับมาอีก170เลเวลนะครับผมนี่แล้วก็มังกรพิษของเราเนี่ยโตไปที่เรียบร้อยนะขี่ดูหน่อยดิ กด skill กดขี่ได้เลยนะครับผมไม่ต้องใช้อัน skill อันล่างเป็นการคีบพวกสัตว์ในบ้านของผมนะครับผมนี่ไปไหนก็ได้แล้วบินโคตรเร็วไง แล้วบินโคตรเร็วโอ้ยไอเอ็นคิโลมันหนักเกินมันมีเบอร์รี่เยอะในตัวนะครับขี่ไปเมื่อกี้บินไม่ได้เลยนะครับผม นี่เดี๋ยวมาลองใช้พิษลองใช้พิษ พ่นพิษอย่าพ่นใกล้เกินนะครับโดนตัวเองด้วยนะจะบอกให้ โดนตัวเองตายหาเลยนะครับเดี้ยงเลยนะครับพ่นพิษ บุ้มโอ้โหแล้วก็ skill อันนี้เป็นกระพือปีกให้พวกตัวเล็กๆมันกระเด็น หนีละไม่อยู่ด้วยละ นี่มันบินไวมากเลยนะครับผมใช้มันในการ ไปขโมยไข่มังกรได้เลยนะไอตัวนี้นะครับโหดสัสๆนะครับผม โอ้โหดูท่าลงจอดก็เท่ นี่เดี๋ยวมาดู ไวเวิร์นไฟฟ้า อุ้ยสายไฟฟ้าช็อตตายจะบอกให้ โดนกูช็อตแน่ไอตัวเมื่อกี้นี่บังอาจมาตีผม ช็อตโหด ตีเข้าไปมันจะทนได้ไหม <laughs> มึงจะทนได้ไหมกับ damage ไฟฟ้าของพี่นะฮะ มานี่ดิ วนอ้อมแล้วตอนนี้ ศึกระหว่างบอนโตปะทะกับไฟฟ้าไวเวิร์นโดนช็อตโดนช็อตโอ้ยช็อตจน stamina หมด <laughs> ช็อตจน stamina หมดพักแป๊บ ตาย <coughs> เหมือนกูจะเล่นเสียงเยอะเกินไปนะเมื่อกี้นี้ <coughs> เอาตายกูตาย <coughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรามารอดูไอ้ไอซ์ไวเวิร์นออกมาเป็นตัวกันดีกว่าเนาะวันนี้ โอ้ไหนๆเราก็ได้ขี่ไวเวิร์นแบบโคตรเท่เลยนะครับ วันนี้มันไม่ร้อนนะครับผมหรือกูต้องเพิ่มแอร์ไว้เนี่ยฮะแอร์12ตัวมันยังไม่พออีกนะ เอ้ยพวกนี้เราต้องไปอยู่แถวร้อนๆนะครับผมเราถึงจะใช้แอร์11ตัวได้เนาะอย่างเช่นแถบทะเลทรายอะไรเงี้ยนะครับผมมันร้อนอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ไปฟักตรงนั้นนะครับ ก็ใช้แอร์แค่11ตัวก็พอนะครับแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าผมต้องเพิ่มแอร์ว่ะฮะ ผมต้องเพิ่มแอร์ว่ะ หลังจากที่เพิ่มแอร์ไปมันก็ฟักไปที่เรียบร้อยนะครับนี่ผมเพิ่มไปตรงนี้อีก2ตัวแล้วก็เพิ่มตรงนี้อีก2ตัวนะครับทีนี้ก็ฟักได้ทั้ง2อันเลยนะครับผมโอ้โหแต่โคตรเปลืองไฟเลยดูดิ ดูมันกินไอ้น้ำมันผมดิโอ้โห แต่น้ำมันผมนานอยู่นะเหลือ92นะครับผม นานอยู่นานอยู่นะครับน้ำมันก็ไปขุดที่ถ้ำน้ำแข็งได้นะครับผมมันจะมีโพรงเข้าไปอ่ะแต่ไม่ใช่ถ้ำหนอนนะ มันจะเป็นโพรงเข้าไปอีกอันนึงมีเพนกวินให้ตีหัวด้วยนะเอาโพลิเมอร์มาแปรรูปได้ด้วยตรงนั้นนะครับ <laughs> โคตรมัน เดี๋ยวเรามารอดูไข่ไอซ์ไวเวิร์นกันอันนี้ผมก็ออกไปปรับเป็น6นะเพราะว่าขี้เกียจรอแล้วนะครับผมโอ้โหเป็นไงล่ะโอ้ย มาแล้วไอซ์ไวเวิร์นน้อย กดไงวะเนี่ยเอาไปกดตัวไข่อีกฟองหนึ่งเฉยเลยกด Tab ก็ได้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ปรับให้เขาตามมาใกล้ๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวไอ้มังกรพิษก็จะเกิดแหละ ไอตัวนี้เกิดพร้อมกันเลยเป็นพี่น้องนะครับพี่น้องนี่พี่น้องสายเลือดคนละเรื่องนะครับ ผมไม่รู้ว่าไอ้มังกรพวกนี้มันจะผสมกันได้หรือเปล่านะสลับไอไวเวิร์นแล้วก็ ไอ ไวเวิร์นธรรมดาเนี่ยนะครับ มันกินไอ้นี่มันกินนมธรรมดาได้นะคุณผู้ชม งั้นก็ดีนะครับมันกินนมเจ้าไวเวิร์นธรรมดาได้เราไม่ต้องไปหานมไอ้ไวเวิร์นไอ้น้ำแข็งหรอกนะ มันกินนมเหมือนกันนั่นแหละนะครับกินนมเหมือนกันนะครับ กินนมตัวเดียวกันได้นะครับแสดงว่าต้องผสมกันได้แน่เลยว่ะเฮ้ยกูคิดอะไรแผลงๆอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ยนะครับ โอเคออกมาน้องคลืบคลานออกมานี่ดิ นี่มันเลี้ยงนี่กันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ยเจ้าไอซ์ไวเวิร์นหน้าตาเท่จังเลยวะ stop stop ดูดิโอ้โหไอซ์ไวเวิร์นครับหน้าตาโคตรเท่ เอ้ยตามันแบบเย็นชาไงพระเอกเย็นชาเทพเย็นชานะครับคุณผู้ชมวันนี้โหดสัตว์เลเวล99แต่แกล้งทำเป็นกากหรือเปล่าอันนี้นะครับโอ้โหนะครับจากอนิเมะโคตรปั่น เฮ้ยเท่ว่ะไอตัวนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ผมปรับเป็นโตเร็วนะครับเป็น6นะครับผม โอ้ สุดยอดสุดยอดนะครับในออนไลน์น่าจะโตช้ากว่านี้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าผมจะนอนเอาแล้วกันนะครับ ผมขี้เกียจรอแล้วไงผมอยากได้กองทัพไวเวิร์นแล้วตอนเนี้ย โอ้โหจอดตรงนี้แหละเดี๋ยวเอาตัวอื่นมาฟักต่อเลยนะครับคุณผู้ชมนะ จะทำกองทัพไวเวิร์นแบบ sigma male นะครับเดี๋ยวผมจะปิดคลิปนี้ด้วยการขี่ไอซ์ไวเวิร์นแล้วกัน ขอเก็บไข่ไว้ฟองหนึ่ง มันหนักเกิน เอาแค่2ฟองก็พอนะครับ เอาตัวเวลเยอะๆเนี่ย ฟักไข่ไป นี่เวล170ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็เวล190จะกด consume นะกด consume คือแดกนะ โอเค โตเร็วเข้าโตเร็วเข้านะครับเดี๋ยวจะรีบนอนนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะรีบนอนแล้วก็รีบปรับนะครับให้มันโตเร็วๆเนาะเพราะว่าคนดูรอกันนานแล้วนะครับผมฟักไปฟักมาเนี่ยนะครับโคตรปั่น โอเคตอนนี้มันก็โตทั้งคู่และโตจนจะสิงร่างกันอยู่ด้วยนะเพราะว่าจอดใกล้กันเกินนะคุณผู้ชมโอ้โห ไปปรับให้มันโตเร็วนะครับผมวันนี้เฮ้ย ทำไมบินเร็วอย่างวะเนี่ย โอ้โหไอซ์ไวเวอร์บินเร็วแล้วพ่นน้ำแข็ง โอ้ยอย่างเอาว่ะเฮ้ยกูจะแช่อันนี้ได้ไหมวะเนี่ยมอนโต้เนี่ยแช่ดูดิเอา stamina หมดเฮ้ยแต่มันบินเร็วจัดเลยนะครับ บินเร็วเกินนะครับ skill อื่นๆก็เหมือนกับมังกรทั่วไปเลยนะครับผมเป็นการกระพือปีกแล้วก็เป็นการพ่นนะครับผมแล้วก็เป็นการคีบนะครับ เดี๋ยวผมจะรอให้ stamina มันขึ้นก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อัพเป็นอะไรดีเป็นอัพเลือดแล้วกันนะครับ มังกรเนี่ยต้องอัพเลือดก็ damage นะครับผม บินเร็วไม่ต้องอัพแล้วนะครับมันบินเร็วอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นตัวที่แบบอยากเอาไปไกลๆนะครับผมโอ้ตัวนี้แช่ไม่ได้ว่ะนะครับตัวนี้ พ่นน้ำแข็งไม่เข้าเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้สู้ไม่ได้นะครับ เวลมันน้อยเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยผมลองแช่สเตโกดิ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ไม่ slow ไม่อะไรเลยนะครับ ก็เป็นการพ่นน้ำแข็งเฉยๆละมั้งนะครับ เหมือนมังกรไฟอ่ะพ่นไฟนะครับ แต่มันสวยไงเนี่ย สีโคตรสวยเลยนะครับ เอาเรื่องนะครับผมได้อยู่ได้อยู่นะ สวยอยู่นะครับ โอเคแต่สำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ วันนี้ก็ได้ไข่ไอซ์ไวเวิร์นมาแล้วนะครับผมอยากได้มานานแล้วนะครับ โอ้เป็นไข่ตัวใหม่นะครับผมอันนี้โอ้สวยจังเลยวะ โอ้ย โคตรสวยนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยเลยด้วยกันนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคุณผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลยนะ วันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะครับผมพาทุกคนไปจับไข่มังกรนะขโมยไข่กันมานะโอ้โหแทบจะสูญพันธุ์เลยทีเดียวเชียวนะครับ